15 ธันวาคม 2563 หลังจากที่เดินทางมาคืนวันที่ 8 ถึงวัด มาพำนักที่นี่ ครูบาอาจารย์ ท่านเมตตาให้พักในกุฏิ อันเป็นกุฏิในเขตสังฆาวาสหรือเขตของสงฆ์ อากาศเย็นสบายในช่วงหน้าหนาว ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะเก็บสัมภาระ เพราะว่าคืนนี้จะต้องเตรียมตัวให้เสร็จก่อนตี 4คงจะต้องตื่นราวๆตี 1มาทำกิจส่วนตัว ตอนนี้ซักผ้าตากเรียบร้อย กว่าจะแห้ง ขึ้นไปในส่วนด้านบน คืนนี้คาดว่าตื่นตี 1หรือตี 2ประมาณนี้ ต้องทำกิจให้เรียบร้อยตี 4ลงไปศาลาด้านล่าง ไปปัดกวาดเช็ดถูปูอาสนะให้พระและญาติโยมที่จะมาวัดไม่กี่คน พระอาจารย์ท่านชอบสมถะสันโดษ จริงๆญาติโยมก็อยากจะมาเยอะอยู่ แต่ท่านมีอุบายที่จะให้ญาติโยมมาน้อยลง ก็แปลกดี ส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ญาติโยมมาเยอะๆ ท่านชอบความสงบ ส่วนใหญ่มาก็จะมุ่งเน้นในเรื่องอื่น อันผิดเจตนารมณ์ท่าน ตอนนี้จะต้องเก็บกวาดทำความสะอาด เพราะถ้าตอนดึกตอนกลางคืนจะลำบากเริ่มในการเก็บและเช็ดถู เรียกว่าลบรอยที่เรามาพักในสถานที่สงฆ์เพื่อไม่ให้ติดหนี้สงฆ์ทำความสะอาดก่อนหลายคืนที่ผ่านมานอนนอกระเบียงกุฏิ ภายในมีกระเป๋ามีเป้มีเสื้อกันหนาว ตอนนี้ต้องเตรียมเก็บ ไม่มีหมอนไม่มีผ้าห่ม เพราะท่านเคยบอกตลอดว่ามาวัด ถ้ามาแล้วสุขสบาย ไม่ดีให้มาแบบลำบากให้อยู่อย่างลำบาก จะได้อรรถรสรสชาติของธรรมชาติ ทีนี้ก็ต้องเตรียมเก็บ เต็นท์แบบนี้การเก็บเป็นเรื่องลำบากเหมือนกันถ้าไม่เคยเก็บ ผมต้องอาศัยพลิกหน้าพลิกหลังหลายๆมุมกว่าจะได้ ครูบาอาจารย์หรือพระอาจารย์ของผมรูปนี้ท่านก็เป็นพระที่ มีความสมถะสันโดษที่แปลกแตกต่างกับที่อื่นเพราะเนื่องจากว่าผมไปมาหลายสถานที่ ท่านแปลกตรงที่ว่า ต่อหน้าญาติโยมทุกๆคนท่านต้อนรับด้วยอัธยาศัยไมตรีจิตอย่างดี แต่สำหรับผู้ที่เคยบวชด้วยท่านก็จะปฏิบัติวางองค์ของท่านอีกแบบหนึ่ง ท่านจะไม่ค่อยสอนคนง่ายๆท่านจะทำตัวเรียบๆถ้าดูภายนอกก็คงไม่รู้ว่านี่เป็นพระปฏิบัติ แม้แต่จีวรของท่านท่านก็ไม่ได้ ใช้จีวรที่สีกลักมากนัก เพราะท่านพยายามปกปิดแม้กระทั่งรูปแบบ ตอนนี้ผมจะเก็บเต็นท์ ท่านมุ่งเน้นทางจิต มากกว่าอย่างอื่น คือเรื่องของพระวินัยและก็ทางจิต หากคนมองท่านเพียงแค่ภายนอกก็เหมือนไม่มีอะไรเลย แต่อย่างบุคคลผู้เคยสัมผัสตั้งแต่บวชจนปัจจุบันนี้เกือบจะ15 ปี ที่ได้แวะเวียนมาหาท่าน ท่านมีความพิเศษที่น่ายำเกรงเคารพ และก็น่าชื่นชม เป็นที่น่าเทิดทูนบูชาทีเดียว ผมก็เกิดความสงสัยว่า ญาติโยมอยากมาประพฤติปฏิบัติ ทำไมท่านไม่ค่อยจะชี้แนะเท่าที่ดูภายนอก ท่านให้เหตุผลว่าบุคคลที่สนใจจริงๆท่านจะชี้ช่องทาง ถ้าไม่สนใจมาเพียงแค่มาจะนั่งพูดคุยสนทนากัน ท่านก็จะ ไม่ เรียกว่า ตัดไฟแต่ต้นลมในตรงนี้เพราะส่วนใหญ่ที่เห็นแล้วมาแล้วก็ไม่ค่อยเอาจริงเอาจังสักเท่าไหร่ แม้แต่เวลาตอนเช้าฉันข้าวท่านต้องการความเงียบสงบ ญาติโยมก็จะคุยกันน้อยมากและเบาทีเดียว เมื่อบิณฑบาตเสร็จกลับมาท่านก็จะมาเทอาหารทุกอย่างที่ได้ในบาตรลงเป็นส่วนกลางให้ญาติโยมจัดแบ่งใส่สำรับ น้อมถวายท่านก็แบ่งลงไปในบาตรท่านฉันภาชนะเดียว เมื่อแบ่งลงบาตรฉัน ที่เหลือท่านก็แจกจ่ายคืนสู่ญาติโยมเป็นแบบนี้เช่นนี้ไม่มีการสะสม ท่านมุ่งเน้นในเรื่องภายในมากกว่าภายนอก ชาวบ้านแถบนี้ท่านบอกเสมอว่า รู้สึกว่าจะมีศรัทธาในเรื่องของทานและศีล ส่วนภาวนาสนใจน้อยมากท่านจึงปกปิดเรื่องเหล่านี้ จะมีแต่ผู้ที่เคยบวชประพฤติปฏิบัติอยู่กับท่านเท่านั้น ตอนนี้เก็บเต็นท์ก่อน กว่าจะได้เล่นเอาหอบทีเดียว มุมนี้ตอนกลางคืน ผมก็จะนั่งชมป่า และบรรยากาศที่มืดๆถ้าหากอยู่มุมนี้ มองไปรอบทิศทาง ตอนนี้ก็จะปัดกวาดแล้วก็จะเช็ดถู ให้เรียบร้อย อุปกรณ์มาวัดผมก็เตรียมพวกยาแก้ไอ ยาบ้วนปาก และก็ยาขับลม แล้วก็ยาถ่าย เพราะว่าก็แปลกดี การทานมื้อเดียวจะทำให้ท้องชอบอืดเพราะเนื่องจากว่า ไม่มีอาหารใหม่ผลักดันอาหารเก่านั่นเอง พระป่าท่านจึงฉันสมอเป็นยาในเวลาวิกาลหลังเลยเที่ยงมา เรียกว่าเป็นคิลานเภสัชช่วยระบาย มะขามป้อมหรือสมอ 3-4 ลูก ที่ท่านดองเรียกว่ายาประมัด ดองมีองค์ประกอบของเกลือ พริกสด กระเทียม ข่า แล้วก็น้ำดื่มตามจะทำให้ระบายท้องได้ดีนี่คือยา เรียกว่ายาพระธุดงค์หรือยา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเลย ก็คือมะขามป้อมและสมอ มะขามป้อมและสมอนั้นเป็นสุดยอดของวิตามินซีเลยทีเดียว ทำไมต้องเก็บรอยหลายคนหลายท่านก็อาจจะสงสัยนะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะไม่เคย เข้าวัดนอนวัดป่า สาเหตุก็เนื่องจากว่าถ้าเป็นพระ เรียกว่าพระอาคันตุกะคือ พระนอก ถิ่นเรียกว่านอกถิ่นหรือต่างถิ่นมาขอพักอาศัยในวัดใดวัดหนึ่ง หากเวลาตอนกลับไม่เก็บกวาดเสนาสนะสงฆ์ให้เรียบร้อยปรับอาบัตินะครับ ส่วนผมเป็นโยม เป็นคนก็ต้องมีความระวังมากกว่าพระนั่นหมายถึงว่า ต้องเก็บรอยตัวเองให้ดีที่สุด จะได้ไม่ต้องติดหนี้สงฆ์ แล้วก็ได้อานิสงส์ของการรักษาเสนาสนะช่วยพระสงฆ์ท่านด้วย กวาดเสร็จก็จะทำการถู ให้เรียบร้อย คืนนี้ก็คืนนอนเป็นคืนสุดท้ายนอนที่ระเบียงด้านนอกตรงนี้ เต็นท์ไม่ต้องกางแล้วเพราะเก็บยาก ตอนกลางคืนในวัดป่า อากาศเย็น ค่อนข้างหนาวเหน็บทีเดียวสำหรับผมผมเป็นคนไม่ชอบอากาศเย็น สำหรับคนที่ชอบอากาศเย็นเรียกว่าอากาศก็เย็นเรียกว่าอากาศพอดีพอดีสำหรับบุคคลที่ชอบอากาศเย็น เพราะว่าขี้เกียจเก็บเต็นท์นั่นเอง ประมาณตี 4ต้องลงไปศาลาไปปัดกวาดเช็ดถู ตี 5ก็ออกเดินทางมี น้องคนหนึ่งในหมู่บ้านอาสาจะไปส่งที่ตัวจังหวัดห่างจากที่นี่ราวๆ30 กิโล เพื่อเดินทางกลับ ดำรงชีวิตในทางโลกเพราะผมเป็นคนสองโลกโลกที่หนึ่ง คือโลกทางโน้น โลกที่สองคือโลกทางนี้ มีความสุขตามสภาพ อันเป็นบรรยากาศที่เงียบเหงาวังเวง ยอมรับอ้างว้างเหงากลัว มีทุกอารมณ์นะครับการอยู่ในป่า แต่สิ่งที่ได้คือความสงบความสบายใจ เป็นการผ่อนคลายของแต่ละบุคคลแตกต่างกันท่านใดที่ไม่เคยเข้าวัดก็ลองสัมผัสดูนะครับ มีหลายๆวัดมีหลายๆสถานที่ ซึ่งพระท่านก็มีเมตตากับเราทุกๆคน เรามาถึงตรงนี้หลายคนหลายท่านอาจจะสงสัย ในบอกเมตตาแล้วทำไมที่นี่ไม่ค่อยรับญาติโยมไม่ได้หมายถึงว่าไม่ค่อยรับ หมายถึงว่าถ้าเกิดจะมาวัดมาว่าอย่างนี้ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดจะประพฤติปฏิบัติ ท่านก็จะคัดกรองค่อนข้างที่จะละเอียดหน่อยนึง เพราะว่าท่านก็ไม่ทราบว่าเจตนาใครเป็นมาอย่างไรเพราะแม้แต่ปัจจุบันนี้ เรื่องของ สิ่งที่จะกลั่นแกล้งพระหรือมากระทำการเสื่อมเสียแก่สถานที่ของสงฆ์นั้นก็มีมากมาย จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ท่านจะต้องคัดกรอง เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่ผมเดินทางไปกับทีมงานเพื่อนๆ ไปจังหวัดหนึ่งไปบนเขาไปขอท่านพักพำนัก ท่านก็ยังไม่ค่อยจะสู้ ไว้ใจเราเท่าไหร่ จนผมต้องขอให้ท่านยึดบัตรประชาชนผมไว้ ท่านก็จึงยอมรับ นี่ก็คือเรื่องราวที่ท่านต้อง ระแวดระวังเพราะปัจจุบันนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ ส่วนด้านบน รอเก็บอีกนิดนึงก็คือการถู แต่ส่วนของห้องน้ำยังไม่เรียบร้อยดี ห้องน้ำหรือที่ถ่ายทุกข์ ท่านใดมีความทุกข์ใจเรื่องอะไร เอาโดยความเชื่อเราก็ มาทำความสะอาดได้เนื่องจากที่นี่ เศษผ้าตัวนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วผมมาเก็บไว้ ไม่มี เรียกว่าอะไรนะไม่มีที่ ถูชักโครก ผมลืมซื้อมา ผมก็อาศัยเอาผ้านี่แหละครับ ใช้ประโยชน์ทุกอย่าง เพราะอยู่กับพระป่าต้องใช้ทุกๆอย่างให้เป็นประโยชน์ ในสิ่งที่ควร นะครับห้องน้ำคือที่ถ่ายทุกข์ ท่านใดมีความทุกข์ใจเรื่องอะไร ว่างๆก็แวะเข้าวัด ล้างห้องน้ำนะครับ อธิษฐานเอาในส่วนนั้น เพราะการอธิษฐานนั้น จะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนะครับ เรียกว่าปีละครั้งก็ว่าได้ที่ผมจะต้องแวะมา ปีหนึ่งไปหลายวัด แต่สถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นปีละครั้งนะครับ เรียบร้อยในระดับหนึ่ง เพราะทำได้เท่าที่ทำ โดยบุญนี้ขอทุกคนหมดทุกข์หมดโศกนะครับ ห้องปลดทุกข์หมดทุกข์แล้วมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ